สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์กลางเดือนมีนาคมแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงเลยนะครับ โดยเฉพาะในวันศุกร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงเกือบ 70 ดอลลาร์เลย ก็เป็นผลมาจากปัญหาเรื่องของสถาบันการเงินทั้งในสหรัฐและก็ทางสวิตเซอร์แลนด์เอง ซึ่งดูเหมือนตอนแรกดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ ซึ่งทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นมาแตะระดับเกือบ 1,990 ดอลลาร์เลยนะครับ ถือว่าปรับขึ้นมาแรงมาก แล้วก็หลังจากนี้เองทิศทางราคาทองคำก็ยังแลดูว่าจะไปต่อ ไม่รู้ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็ยังจะมีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า วันนี้ผมได้พูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรนะครับ ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัท Shining Gold Bullion จำกัด ไปดูกันเลยว่าคุณวิโรสินีมองปัญหาเรื่องของสถาบันการเงินอย่างไรนะครับ แล้วก็ในอนาคตเองราคาทองคำจะไปได้ไกลถึงไหน 2075 ไฮเดิมจะสามารถทะลุได้หรือเปล่า ไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
และแล้ว 1,990 ก็มาถึง
<chuckles>
ปัญหาสถาบันการเงินตกลงไม่น่าจะเอาอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าเราเริ่มจากตรงที่ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเบรก 1,958 เหรียญ ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดที่ค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะคะ
อืม
ตอนนั้นก็ดูอยู่นะ แต่มันเบรกมาเพราะว่ามันมี
อืม
breaking news ตัวหนึ่งที่ออกมาบอกว่า
อืม
SVB Financial Group เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ
ครับ
SVB
ยืนออนไลน์
Bank เนี่ยเขาออกมาใช่ เขาออกมายื่นล้มละลายในบทที่ 11 แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะแยกส่วนกับ
อืม
SVB Bank นะ
อืม
เพราะว่าบริษัทแม่เนี่ยเขาจะมีบริษัทลูกใช่ไหมคะแยกออกไป
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นน่ะดูเหมือนมันจะดูดีนะ แต่พอมองอีกแง่หนึ่งอ่ะ มันมีความเสี่ยงข้างในอะไรหรือเปล่า ที่จะต้องแยกบริษัทออกเป็นชิ้นๆ ไม่ได้บอกว่าตัวนี้ล้มละลายนะ
อืม
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ล้มละลายนะ
ไม่ลงครับอืม
ใช่ มันก็ดูเหมือนว่าตัวนี้เป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้นักลงทุนอีกส่วนหนึ่งว่าข่าวนี้มาปุ๊บราคาทองดีดขึ้น
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องมาย้อนมองว่าเอาเข้าจริงๆแล้วว่าของอเมริกากับของฝั่งยุโรปเนี่ยมันจบจริงหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะ เราเห็นว่าของอเมริกาเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือล้มละลายไป3แบงก์ก็จะมี Silvergate
ครับ
Silicon Valley ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เป็น
ครับ
Signature Bank
Signature อืม
ใช่ แล้วก็ดูเหมือนจะดูดีเหมือนกัน ตรงที่ว่าเฟดกับกระทรวงการคลังเขาเข้ามาอุ้มนะอัดฉีดเงินเข้ามา
ครับ
ก็ตั้งโครงการเข้ามาอัดฉีดเงิน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านักลงทุนเนี่ยจะมาหาว่าแบงก์อื่นๆมีความเสี่ยงไหม ก็ไปสกรีนแบงก์มา
อืม
ก็ได้หลายแบงก์อยู่เหมือนกันนะ ก็มี First Republic นะคะ PacWest แล้วก็
อา
Western Area ซึ่งหุ้นทั้ง3ตัวเนี้ยลงหมดเลย ตลอดทั้งสัปดาห์เราจะมีข่าวดีและข่าวบวก
อา
เหมือนกับว่าเขาจะไปดีลกับคนนั้นได้คนนี้ได้ แล้วก็เงินทุนก้อนใหญ่
ครับ
ที่เข้ามาจาก 11 แบงก์ของอเมริกาค่ะ เราจะเห็นว่าเขารวมตัวกันนะจาก
อืม อืม
11 แบงก์ด้วยเข้ามาอุ้ม แต่ถามว่าเข้ามาอุ้มเขาไม่ได้มาซื้อกิจการนะ เขาเหมือนกับว่าเอาเงินเข้ามาฝาก
ไอ้ ครับไอ้ประเด็นไอ้ First Republic เนี่ยผมก็สงสัยตั้งแต่วันพฤหัสแล้วเนาะ
ค่ะ
เอ๊ะว่าทำไมอยู่ดี แบงก์ถึงเข้ามาอุ้มแทนที่จะเป็นกระทรวงการคลังหรือว่าทางเฟดเข้ามาดูแลอะไรเงี้ยผมก็ตังหงิดตังหงิดใจอยู่แล้วนะเออสุดท้ายแล้วเออจริงๆมันก็เป็นอย่างที่คิดนี่หรือว่าเฮ้ยอาจจะไม่ไปไม่ไหวจริงๆหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย
ส่วนหนึ่งเพราะว่า First Republic เนี่ยต้องบอกว่ามันมีเงินฝากที่เกินหลักประกันการคุ้มครอง
อืมอืมๆ
อยู่ถึง 70% เพราะฉะนั้นถ้า
โอ้
70%เนี้ยนักลงทุนที่มองว่าเงินฝากของฉันเนี่ยจะไม่ได้รับการคุ้มครองนะจะแห่กันมาถอน
อืม
70 อะแบงก์นี้จะล้มและมีโอกาสที่จะลามไปแบงก์อื่นๆ
อืมอืม
เพราะว่าแบงก์เนี้ยถ้าเทียบกับขนาดทรัพย์สินอาจจะมองว่าเป็นแบงก์ที่เล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเงินฝากตรงเนี้ยถ้าหมายถึงว่าฝั่งของเฟดหรือว่าภาครัฐเนี่ยแค่เงินฝาก
ครับ อืม
70% ที่เกินตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะอุ้มได้ช่วยได้เนี่ยที่อื่นๆที่มันเกินมาอาจจะเกินแค่
อืม
40-50 อะก็มีโอกาสที่จะลามไปได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อคือมาประเด็นนี้มาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มาประเด็นนี้เพราะว่าอยากจะบอกว่า 70% เนี่ยก็ไม่น้อยนะเพราะว่าเงินฝากของเขาถ้าเกิดมานับกันจริงๆที่มันเกินมาก็คือ
ครับๆๆ
120,000 ล้านดอลเลยนะ
โอ้โฮครับเยอะๆ
มันไม่น้อยเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เราไปเทียบกับเงินที่เฟดจัดตั้งกองทุนมาให้อ่ะ
อืม
มันเป็นหลักหมื่นนะ
ครับๆหลักแสน
แต่ถ้าเกิดล้มจริงๆมันคือหลักแสนค่ะมันใช่อันนี้แค่แบงก์เดียว
เออผมว่ามันเรื่องของจิตวิทยาด้วยเนาะ
แล้ว ใช่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของนักลงทุนว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงพอที่จะเอาเงินออกมาก่อนดีกว่าไหมเงินอยู่กับตัวก็ปลอดภัยกว่าณตอนนี้ใช่
อา ครับ ปลอดภัยกว่า อืม
ค่ะ
แล้วเครดิตสวิส
เครดิตสวิสเนี่ยคนละเรื่องกันกับของอเมริกาเนาะของอเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมในช่วงปลายๆหมายถึงเพิ่งจะสะสมแล้วเกิดการแตกแต่ว่าขนาดเนี่ยเล็กกว่าเครดิตสวิสมาก
อืม ครับ เล็กกว่าอืม
ถ้าเราไปมองเครดิตสวิสเนี่ยอยู่ในประเทศสวิสใช่ไหมคะเขาเป็นธนาคารขนาดใหญ่เลยนะ
ครับ อืม
รองจาก UBS
อืม
นี่ใหญ่สุดแล้วก็เครดิตสวิสรองลงมาแต่ว่าเครดิตสวิสเนี่ยถ้าเรามองย้อนดูปัญหาของเขาตั้งแต่อดีตเนี่ยเขามีปัญหามาตั้งแต่ก่อนปี
ใหญ่สุด
2008 แล้วก็มีปัญหามาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่งกระพือแบบข่าวเยอะๆในช่วงปลายปีที่แล้ว
อืมๆ ครับ ปลายปีที่แล้วครับ
ใช่เราจะเห็นว่าสถิติอ่ะจริงๆอ่ะหุ้นของเขาว่าลงมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วก็ลงมาเรื่อยๆไม่เคยฟื้นเลยนะคะ
อืม
ถ้าไปย้อนงบของเขาอ่ะ5ไตรมาสที่เขาประกาศออกมาขาดทุนหมดเลย
ครับ
แล้วก็ช่วงที่ผ่านมามีข่าวฉาวเยอะแยะทั้งเรื่องคอร์รัปชันใช่ไหมคะราคาหุ้นร่วงแล้วก็เรื่องที่ไปลงทุนใน
อืมๆ
Kiosk Capital ก็ขาดทุนเยอะนะ
ครับ อือ
5,500 ล้านเหรียญไปลงทุนใน
ฮึๆ
Greenfield ก็ขาดทุนแล้วก็มาเบ็ดเสร็จตัวสุดท้ายเนี่ยตรงที่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาขอเพิ่มทุนจากการขาดทุนนี่แหละเขาขอเพิ่มทุนกว่าจะได้เพิ่มทุนมาแค่
อืม อืม
4,000 ล้านก็เหนื่อยละเหนื่อย
อืมๆ
แล้วพอมาเป็นปีนี้อีกขอเพิ่มทุนอีกประเด็นก็เริ่มมาจากการเพิ่มทุนนี่แหละ
ครับอืม
คือขาดทุนเยอะขอเพิ่มทุนแล้วทีนี้ถูกธนาคารซาอุเนาะเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี่แหละเขาปฏิเสธ
ครับๆอืม
ด้วยการบอกว่าเขาอะลงทุนในหุ้นของเครดิตสวิสประมาณ 9.9% และ
อืม
ตามกฎการลงทุนเนี่ยมันเกิน 10% ไม่ได้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้ออ้างหรือว่า
ไม่ได้ครับ
ตามหลักความเป็นจริงเหมือนกันเนาะแต่ว่า
อือฮึ อือฮึๆ
มันคือความเสี่ยงที่นักลงทุนมองว่าขนาดผู้ถือหุ้นรายใหญ่ยังไม่เพิ่มทุน
ครับ อืม
มันมีความเสี่ยงและที่จะล้มเหมือน
อืม
Lehman Brothers ไหมตอนนี้คนก็กำลังจะหาเหตุการณ์ที่เปรียบเทียบกันอยู่ว่าถ้าเกิดล้มจริงๆล่ะแล้วเป็นธนาคารที่ใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็เหมือนเขามีเครือข่ายเชื่อมโยงกันหลายที่อะทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลย
อา ทั่ว ทั่วโลกด้วยใช่
เพราะฉะนั้นมันจะลามไหม
อืมอืม
ประมาณนั้นนะคะ
อือฮึ มันเป็นอาจจะเป็น Lehman Brothers ภาคยุโรป <chuckles> แล้วก็ภาค worldwide อะไรอย่างงี้เปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง มันอาจจะเป็นแต่ตอนนี้เรามองว่าความเสี่ยงมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าสินทรัพย์ที่เขามีอ่ะ
ครับ ยังเยอะอยู่เนาะ
มัน ใช่มันแตกต่างกันนะเพราะว่าของฝั่งของ
อืม
Lehman Brothers ตอนนั้นนะมันเป็นวิกฤตที่เกิดจากอสังหาริมทรัพย์มันหนี้เน่า
ครับ อืม
สินทรัพย์มันก็ <laughs> คุณภาพมันก็จะต่ำกว่า
ครับ
กับเคสนี้คือราคาหุ้นมันร่วงมาจากไปลงทุนแล้วขาดทุนมีข่าวคอร์รัปชันโดนค่าปรับจากยุโรปเคยโดนค่าปรับเหมือนกันนะ
ใช่ๆๆ อืม อาๆๆ
จากยุโรปเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเหมือนกันโดนค่าปรับของอเมริกาก็โดนมาละเขาเกิดวิกฤตเรื่องระบบภายในเนี่ย
อืม
สะสมมาเรื่อยๆประมาณนั้นค่ะ
อืมๆๆๆเห็นมันก่อนแวบๆมีของธนาคารเยอรมันด้วยใช่ไหมที่กำลังถูกเพ่งเล็งอยู่อีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะเขาบอกเป็นธนาคารใหญ่เหมือนกันของเยอรมัน
ตอนนี้ ค่ะตอนนี้แต่ละที่อะถ้าเกิดหุ้นของที่ไหนตกแรงๆยิ่งเป็นที่ใหญ่เนี่ยก็จะโดนเพ่งเล็งกันหมดเลย
ครับ
จริงๆบางทีมันอาจจะตกมาจากการวิตกกังวลเนอะแล้วราคาหุ้นมันก็ร่วงเป็นแผงอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ที่ไหนอย่างฝรั่งเศสอย่างเงี้ยอย่างของเยอรมันที่คุณหนุ่มว่าพอร่วงมาปุ๊บคนก็ไปมองละเข้าไปดูข้างในและงบเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม ครับๆอืม อา เกิดอะไรขึ้นอือฮึ
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็เพราะว่าปัญหาจริงๆอ่ะของภาคธนาคารการตั้งธนาคารความเสี่ยงของธนาคารก็คือดอกเบี้ยขาขึ้น
ครับ
สภาพคล่องมันจะน้อย
ครับ
กับความเชื่อมั่นหายไปก็คือความเสี่ยงที่จะล้มมันเป็นปัญหาสองเรื่องซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเจอทั้งสองเรื่องเลยความเชื่อมั่นหายกับดอกเบี้ยขาขึ้น
อืม อา ครับ
แล้วก็ขึ้นเร็วขึ้นแรงด้วยค่ะ
อือฮึมาทองคำล่ะ1190มาถึงแล้วจะไปยังไงต่อดีครับ
ทองคำเนี่ยเรามองว่าโอกาสที่จะขึ้นต่อเพราะข่าวอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ข่าวที่เขาจะปิดดีลกันได้จบกันได้ความเสี่ยงหายไปความเชื่อมั่นกลับมาเนี่ยทองคำก็ลงชนิดที่แบบลงแรงด้วยเพราะที่ผ่านมาขึ้นแบบโอเวอร์
อืม อืมอืม
ตามสถานการณ์ที่คนคิดว่ามันเสี่ยงก็เลยเข้ามาถือเพราะมันไม่มีสินทรัพย์ไหนที่แบบน่าถือแล้วรู้สึกปลอดภัยอย่างเช่นหุ้นมันลงใช่ไหมคะดอลลาร์มันก็ไม่ได้แข็งนะแสดงก็ดอลลาร์เขาไม่ได้เข้าไปเยอะเหมือนกัน
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวอื่นมันไม่ได้น่าถือเท่าทองคำเราก็เลยมองว่าตอนนี้ความเสี่ยงทั้งหมดถูกปิดหมดหรือยังถ้าประเมินจากฝั่งของอเมริกาเนี่ยยังไม่ถูกปิดเพราะเรายังไม่เห็นว่ามีการดีลในลักษณะที่ซื้อกิจการเนาะมีการแค่แบบ
อืม ครับ
เข้าไปซื้อตราสารหนี้ตัวที่มันราคามันลงเยอะๆก็คือการเก็งกำไรนี่แหละ
อืม
แล้วก็เอาเงินเข้ามาเฉือเหมือนกับว่าเป็นเงินแค่ช่วยเหลือชั่วคราวสร้างความเชื่อมั่นแค่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันสร้างความเชื่อมั่นไม่ได้ล่ะแล้วมันลามเงินที่เฟดจะเข้าเนี่ยมันมากพอไหม
ครับ อืม
กับแบงค์ที่มันจะล้มต่อไป บอกเลยว่ามันไม่มากพอเพราะว่ามันมีคนมามองนะว่าเงินที่เฟดเข้ามาเงินที่แบงก์ใหญ่เข้ามา
ไม่พอ อืม
300,000กว่าเหรียญเนี่ยมันทำให้ balance sheet มันเด้งขึ้นมาแล้ว
อืม ครับอือฮึอืมเห็นเหมือนกัน
จากที่เขาพยายามที่จะลดมันใช่ไหมคะลดมันเพื่อลดเงินเฟ้อแต่ปัจจุบันนี้มันกำลังเด้งขึ้น
ครับ อืม
อนาคตข้างหน้าเงินเฟ้อมันจะเป็นปัญหาที่ต้องแก้หลังจากแบงก์
ครับ อือฮึ
ปัญหาแบงก์ค่ะไป
คราวนี้มันคือแบบเหมือนงูกินหางไงเนาะเฟดพยายามจะลดแต่ว่าก็ต้องมาเพิ่ม
ใช่ถูกต้องค่ะ
balance sheet มันก็เหมือนเป็น QE ย่อยๆอะถูกไหมครับคุณวโรสินีถูกไหม
ใช่ใช่ถูกต้องมัน QE แต่แค่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเงินมันจะใหญ่ขนาดนั้นในอนาคตแค่นั้นเอง
บางพรรค อา อา อะฮะอะฮะ
ค่ะ เหมือนเขาประเมินสถานการณ์เป็น step step ยังไม่มีการแก้ปัญหาที่แบบหมดแก้ปัญหาแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เกิดตรงนี้แก้ตรงนี้แค่นั้นเฉย
ครับ อืมอย่างงั้นก็เลยทำให้เวลาทองมันย่อมันก็ย่อไม่เยอะถูกไหมครับเมื่อวันสองวันนี้ก็
ๆใช่
ย่อลงมาเพื่อลด indicator แล้วก็เด้งต่อได้ตลอดเวลา
แล้วก็ไปต่อ ใช่เด้งต่อได้ตลอดเวลาแต่จะเด้งแรงได้ก็ต่อเมื่อข่าวอย่าง breaking news เมื่อคืนมาอย่างเงี้ยก็เด้งแรงเพราะความเสี่ยงมันสูงอยู่แล้ว
อืม
และตอนนี้ข่าวใหม่ที่กำลังจะมาก็คือทางการของฝั่งสวิสเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ UBS เข้าซื้อกิจการทั้งหมดของ
อืม เครดิตสวิส
เครดิตสวิสใช่ไหมคะ UBS เนี่ยใหญ่สุดแล้ว
อ๋อ ครับ
ใหญ่สุดในสวิสและถ้าเขาเข้าซื้อเนี่ยในความหลักเป็นจริงอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อดีก็คืออาจจะหยุด panic ตรงนี้ได้
ครับ
ตรงที่ว่าแบงค์ที่ใหญ่กว่าเข้ามาอุ้มแล้วกิจการมันเดินไปต่อมากกว่าที่ทางการเข้ามาช่วยเหลือแค่เป็นครั้งเป็นคราวเนอะแล้วก็กิจการเดิมๆต้องดำเนินธุรกิจเดิมๆมุมมองมันเดิมอ่ะมันยากกว่าแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าแบงค์ใหญ่เข้ามาอุ้มมันจะกลายเป็นแบงค์เดียวที่ใหญ่ที่สุดในสวิต
อืม อืม อ๋อๆๆๆเข้าใจครับ
มันจะไม่มีสองแบงค์ พอมันมีแบงค์เดียวเนี่ยการตัดสินใจมันจะยากตรง UBS ก็ไม่อยากเอาภาระมาอยู่กับตัว
จะยากขึ้น ครับ อืม
เพราะว่าเครดิตสวิสก็อย่างที่ทราบคือราคาไม่เคยดีเลย
ครับ
ร่วงลงตลอด
อืมๆ อืม
ถ้าเขาจบดีลตรงนี้ได้ความเสี่ยงมันจะหายไปทองจะลงแต่เมื่อไหร่ที่ยังจบดีลไม่ได้เราคิดว่าพอทองย่อมันก็จะมีข่าวมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ว่ามันยังไม่ได้มันยังไงเพราะอย่าลืมนะตอนที่เลแมนบราเธอร์ล้มอ่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
ดีลสุดท้ายที่เขาดีลกันน่ะก็คือ Bank of America กับ Barclays เขาไม่ซื้อกิจการของเลแมน
ครับ ไม่ซื้ออืมๆ
ก็เลยล่ม
อาจจะเป็นกรณีเดียวกันได้ใช่ไหมครับ
ซึ่ง <laughs> มันอาจจะมองแบบนั้น100%ไม่ได้แต่ว่ามันคล้ายๆภาพมันคล้ายๆกันอยู่
อืมๆ เดจาวูเนาะเดจาวูภาพกลับมาภาพย้อนกลับมา
ใช่ค่ะภาพมันย้อนกลับมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นความเสี่ยงที่เปิดให้ทองมันขึ้นได้ต่อเลยอะเป็นความเสี่ยงปลายเปิดอะ
อืม อือฮึ
เหมือนกับว่าแนวต้านมันยังไม่มีต้านไหน
อืมๆ
ที่แข็งพอกับความเสี่ยงแบบนี้ได้เลย
ที่ เมื่อคืนผมเห็นคนรอ
นะคะ
Divergence กันตั้งแต่195กว่าๆนะ
Divergence แตะ
1960ใช่ๆจนมาเพศแบบโอ้โฮมันมา1990เมื่อคืนผมปิดผมนอนไปประมาณสัก 1970ผมว่าโอ้ก็คงน่าจะกลับตัวแล้วล่ะตื่นมา1990โอ้โฮตกใจโอ้โฮยังไปได้ต่ออย่างงี้ผมว่าเอาไม่อยู่แน่ๆแล้ว2,000เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะเอา เอาอยู่หรือไม่อยู่เรายังมีความหวังเหลือแค่วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เหลือแค่2วันนี้
อา
ปิดดีลได้ไหมถ้าปิดดีลไม่ได้เอาไม่อยู่
อา
ถ้า UBS ปิดดีลกับเครดิตสวิสไม่ได้
ครับ
อาทิตย์หน้าเราต้องมาลุยกันต่อนะคะขึ้นของทอง
อืมอืมทั้งที่ที่หน้ามีประชุมเฟดเนาะถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอาทิตย์หน้ามีประชุมเฟด
จะแลดูด้อยไปเลยเปล่าครับประชุมเฟดรอบนี้
ถ้าเกิดข่าวแบบนี้ยังแรงอ่ะการประชุมของเฟดอ่ะมันเหมือนกับว่าสถานการณ์มันกดดันให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเยอะไม่ได้แต่ถามว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเราก็ตัดทิ้งนะเพราะว่าคือมันยังเป็นสถานการณ์ที่ยังคุมกันอยู่
อืม ครับ
ยังพยายามที่จะคุมจะเข้ามาคุมเข้ามาคุมเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันยังไม่ได้ลามไปแบงก์4 5 6ของอเมริกาที่มันจะล้มมันล้มแล้วหรือมันกำลังจะล้มเนี่ยมันยังไม่ได้ลามไปขนาดนั้นเราก็เชื่อว่าเฟดยังคงต้องขึ้นดอกเบี้ยแต่ถามว่าทีนี้เฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วอ่ะทองมันจะย่อลงได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ตลาดเวทอะไรจากตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ยความที่ตลาดเคยเวทว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยมาเป็น
อืม อือฮึ
0.25 ในรอบนี้
0.25 ครับ
มันเริ่มน้อยลงมาเรื่อยๆเป็นคงใช่ไหมคะเป็นคงแล้วก็เป็นขึ้น
อืมอืม
0.25 ถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้วว่าถ้าเฟดจะหยุดเงินเฟ้อปัญหานี้ก็มีเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเนอะเงินเฟ้อมันก็ต้องเดินต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเฟดจะไม่ให้เงินเฟ้อมันขึ้นมันเด้งแรงเฟดยังคงต้องขึ้นดอกเบี้ยอยู่เราก็เชื่อว่าเฟดน่าจะขึ้น
ครับ
0.25 แต่ทีนี้ว่าส่วนเกินของตลาดที่คิดว่าเฟดน่าจะคงมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นการขึ้น 0.25 มันก็ดูเหมือนเยอะกว่าคนที่มองว่าควรจะคงไงคะ
อืมอืม
มันก็อาจจะทำให้ทองอ่ะแบบอาจจะ rebound ก่อนแล้วย่อได้แต่ถามว่าย่อแล้วลงไปลึกไหมไม่ลึก
อืม
ย่อแล้วลงไม่เยอะเพราะว่าความเสี่ยงแบบนี้ความเสี่ยงของธนาคารมันไม่ถูกปิดใช่มันก็จะเป็นย่อเพื่อเข้าซื้อเป็นจังหวะที่แบบย่อมาแล้วเข้าซื้อ
ยังคงอยู่ อือฮึเผลอๆเผลอๆเผลอๆขึ้นมา
ประมาณนั้น
0.25 คนยังคิดว่าจะเป็นการซ้ำเติมด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะในแง่ของคนมองเป็นไปได้หลายแบบถ้ายิ่งซ้ำเติมเขามองว่ามุมมองซ้ำเติมอย่างเงี้ยเขาจะไล่ซื้อ
อาๆอาๆๆใช่ๆๆๆ
เพราะว่าอยู่เป็นเฟดก็ลำบากเหมือนกับ ECB อาทิตย์ที่แล้ว
อะฮะครับ ครับ
ถ้าไม่ขึ้นถ้า ECB เลือกที่จะขึ้น 0.25 เนี่ยก็มองว่าอ้าวจริงๆแล้วธนาคารในยุโรปเสี่ยงสิถึงขึ้น 0.25 ความเชื่อมั่น
อืม อืม ก็เริ่มหายไป
มันจะน้อยลงไปอีกทองจะแรงกว่านี้แต่พอขึ้น
ครับ
0.5 มันเหมือนกับโอเคเขายังมั่นใจว่าธนาคารยังอยู่ได้แต่หลังจากนี้เราต้องระวังดีๆว่าดอกเบี้ยที่เขาขึ้นมา
ไปซ้ำเติมไป ครับ
0.5 เนี่ยถ้าเกิดธนาคารเขามันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์ หลังจากนี้
อืมอือฮึ
อีกสักระยะหนึ่งเราจะเห็น
ครับ
เรามองว่า short เนี่ยเล่นไม่ได้แน่ๆ
ครับ
เพราะว่ามันเสี่ยงขนาดนี้ short เล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นจังหวะที่ซื้อ เอาเป็นว่าถ้าวันจันทร์เปิดมาแล้ว
อืม
UBS ดีลซื้อกิจการของ
อืม
Credit Suisse ไม่ได้เราเป็นย่อ
อืม
buy นะคะเป็นย่อ
อืม
buy แต่ว่าตัวยอดมาเนี่ยเรามองว่า 1,978 ดูสูงนะ
ครับ
ดูสูง แต่ว่าเรามองว่าถ้าความเสี่ยงยังไม่ถูกปิด ก็คือซื้อสูงไปขายสูง
อืม
1978 1,952 เนี่ยยังพอโอเคอยู่
ครับ
นะคะ แล้วก็ส่วน 2,000 เนี่ยทะลุไหม ถ้าปิดดีลไม่ได้คิดว่าทะลุ
อือฮึ
แล้วก็ข้างบนต้านข้างบนเนี่ยแบบมันไม่ใช่เรื่องไกลเลยอะ
อืมใช่ๆ
2025 45 65 นี่ง่ายมากเลย
อือฮึ
ง่ายมากที่จะไปเลยค่ะ
ผมกลัววันจันทร์เปิดมาจะเปิดกลับกระโดดไป2,000เลยอะเฮ้
<laughs> เป็นไปได้เหมือนกัน
เนาะ
ถ้าดิวไม่จบเป็นไปได้เลย
อืมเปิด gap ขึ้นมาแล้วผมว่าตอนเนี้ยคือจะย่อลงให้ซื้อเนี่ยก็ยังไม่รู้จะมาตรงไหนเลยจะย่อหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเนี่ยจะไล่ซื้อผมว่าก็ไม่สนุกนะราคานี้มีมันก็คือแบบ
ใช่ค่ะจะยัง
sentiment มันถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างสหรัฐเกิดแบบเอ้ยยอมอัดเปิดเงินขึ้นมาหรือว่าอะไรขึ้นมาดีลกันจบขึ้นมาเนี่ยโอ้โหทองก็รูดแรงอย่างที่คุณโรสินีว่าถูกไหม
ใช่ค่ะรูดแรงรูดคืนเลย คืนตลาดเลย ทุกอย่างความเสี่ยงที่เคยมองกันไว้ก็คือมันจบละ
อืม อือฮึ
ที่เคยขึ้นไปก็คืนได้หมด ขึ้นจากเท่าไหร่
อืม
ขึ้นจาก 1,900ใช่ไหมก็คืนได้หมดเลย
ครับ
เป็นเรื่องปกติเลย
อืม
แล้วเราก็เห็นเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่บ่อยทุกๆครั้งเลย
อืม มาบ่อยเนาะ
อย่างสงครามรัสเซียยูเครนเปิด
ครับ
มีนามาเนาะภายในเดือนเดียวก็จบละ
อาๆใช่ๆ
หลังจากนั้นลงตลอด เพราะว่าต้องมาแก้กันเงินเฟ้อมันเกิด รอบนี้ก็เหมือนกันค่ะ พอเวลาดีลของธนาคารจบปุ๊บ สิ่งที่ต้องแก้ก็คือเงินที่อาจฉีดทำให้ balance sheet มันขึ้นก็ต้องมาแก้ด้วยเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยหลังจากนี้มันไม่ได้ง่ายเราไม่เห็นทางเดียวแล้วที่จะขึ้นแล้วคงและลดเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ง่ายแล้ว
ถ้าต้นสัปดาห์ไม่มีอะไรคืบหน้า
อย่างเงี้ย ค่ะ
2075 ไฮเดิมน่าลุ้นไหมครับ
น่าลุ้นได้เลยค่ะ จริงๆ high เดิมอะถ้าเกิดเราดูเทคนิคไกลๆตอนนี้ตามหลักปกติถ้าข่าวแรงขนาดนี้เราดูเทคนิค 100% ไม่ได้เนอะแต่เราดูไกลๆกันแล้วกันว่าถ้าเกิดข่าวแรงเทคนิคเป็นแบบนี้แล้วข่าวยังไม่จบมันจะเป็น
อืมๆๆ
pattern ของ double top เอ้ย triple top ดีๆนี่เองที่มันเคยเกิด
อืม อืมๆๆ
2075 ซ้ำกันแล้วอะใกล้เคียง 70 เนี่ยมาแล้ว 2 ครั้งและครั้งที่3เนี่ยครั้งนี้มาจากวิกฤตใช่ไหมคะ
20 ครับ อา ครับ อืม
มันเป็น double top ที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ มันเป็น triple top ที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะว่า
อืม
ถ้าเอาไม่อยู่ก็จะพักฐานได้เยอะ แต่ถ้าเอาอยู่คือเบรกไปไกลเหมือนกัน
อืม
แสดงว่าวิกฤตเนี้ยมันจะไม่ได้จบแค่3แบงก์ในอเมริกา ไม่ได้จบแค่1แบงก์ในยุโรป
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นแบงก์ที่4
อืม
5 6ในอเมริกาหรือ2 3 4ในยุโรป
หรือว่า
มันคือต้องเบรก
หรือว่า1-2ในเอเชีย
ถูกต้อง
<laughs>
1 2ในเอเชียตอนนี้เขาก็ยังมองว่าแข็งแกร่งอยู่ไม่ได้เกี่ยวกัน
อาๆๆโอเคๆ
นะ แล้วก็ยังไม่อยากสร้างความกังวลตรงนั้น
<chuckles> ครับครับนี่เราไม่พูดถึงอเมริกาใต้เลยเนาะ <chuckles> ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง
<laughs>
เอาทองไทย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 
ใช่ค่ะเพราะ โอ้โหทองไทยนี่บอกเลยว่าที่เราคุยกันเมื่อก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยก็บอกว่าทองมันเตรียมเบรกอยู่แล้วทองไทยเพราะมันกำลังยกฐานขึ้นมาแล้วปรากฏว่าวิกฤตเนี่ยทำให้เบรกไปละ
อืม อืม
จะหวังราคา 30,000 ไม่ได้แล้วมันไม่ลงมาแล้วค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ถามแค่ว่าถึงเป้าราคาทองไทยหรือยังเหมือน spot เลย
อืม
คือเป้าที่เรามองคือปีที่แล้วทองไทยมันขึ้นไป 32,000 นิดๆเนาะ
2,000 ครับ
32,200
อืม
เราถามว่าไปถึงขนาดนั้นได้ไหมไปถึงขนาดนั้นได้ถ้าทอง
อืม
spot เนี่ยไปถึง 2065
อืม
แต่ถามว่าจะหลุดไปจากนั้นไหม
อืม
อย่างที่บอกคือต้องมีแบงก์ 456 ในอเมริกาหรือว่าของฝั่งยุโรป
ครับ อือฮึ
เครดิตสวิสล่มไปเลยเงี้ยคือเกินแน่ๆ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นนะทองไทยคือเล่น short ไม่ได้ถ้ามีอยู่ยังถือลุ้นน่ะยังถือลุ้นเพราะว่าเข้าใจว่าถ้าเกิดเราขายไปแล้วเราไม่กล้าซื้อ
ครับ ครับ อืมเข้าใจครับ
ในราคาที่สูงขนาดนี้แต่ถ้าเกิดสมมตินะคะข่าวเหตุการณ์นี้มันจบลงมาก็ไม่ถึง
อืม
29,500 ก็เทรนทองไทยเป็นขาขึ้นที่ชัดเจน
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดลงมาก็คงต้องถ้าเหตุการณ์นี้มันจบลงมาก็เป็น 30,200 บวกลบแล้ว
อืม
ขามันยกมาขนาดนั้นแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดเราจะไล่กับเหตุการณ์แบบนี้ต้องบอกว่า
ผมกลัวมัน
ต้องระวังดีถ้าจบเราขายไม่ทันเราต้องคัดเพราะราคามันต้องพักฐาน
ครับ ครับผมกลัวมันจะมาเหมือนกับตอนวันแรกที่เกิดปัญหาเครดิตสวิสอะผมจำได้เลยวันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
spot บินดอลลาร์ก็แข็ง
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้บาทอ่อนพอดอลลาร์แข็งบาทอ่อน spot ก็บินบาทดอลลาร์แข็งบาทก็อ่อนโอ้โหทองไทยไปไกลเลยนะ
ใช่ตอนปัญหาเครดิตสวิสคนก็ไปมองว่าอ๋อฝั่งยุโรปมันแรงกว่าใช่ไหมถ้าฝั่งยุโรปมันแรงสายไปถือดอลลาร์ได้
ใช่ใช่ ใช่
แต่ทุกวันนี้คือมันเหมือนกับว่ายุโรปก็แรงก็จริงแต่ของอเมริกาก็ยังไม่จบ
อเมริกาไป <chuckles> โอเคโอเค โอเคโอเค
มันยังกระพือเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบาทมันจะแข็ง
อืม อืมอืม
มันจะกลายเป็นภาพที่แบบบาทมันแข็งแล้ว ดอลลาร์มันอ่อนทองนอกมันก็ขึ้น
อืม
แล้วทองไทยอาจจะขึ้นไม่ได้เท่าที่ควรแต่เราต้องบอกว่าถ้า 32,200เนี่ยเป็นไปได้ไหมเพราะว่าตอนรอบที่แล้วว่าค่าเงินบาทมัน 32.4 เลยนะคะ
อืมอืม ครับ
ตอนที่ขึ้นไป 32,000
32,000
ใช่แต่รอบเนี้ยบาทมันยังไม่ถึง
อืม
32.4 เนอะ
อืมอืม
เต็มที่เราก็มองว่า33อ่ะมันก็ยังพอมีลุ้น
ครับ อืม
อยู่เพราะว่าเราอ่ะการเมืองในบ้านเราอ่ะถ้าเกิด
อืม
หลังยุบสภาไปแล้วมันก็จะมีช่องว่างสูญญากาศสัก2-3 เดือนกว่าจะได้นายกคนใหม่ใช่ไหม
ครับ อืมรัฐบาลใหม่
เพราะฉะนั้นมันความมั่นคงที่ต่างประเทศมองเราจะฝากเงินกับประเทศเราเยอะๆอ่ะ
อืมอืมอืม
มันก็ยากที่จะแข็งไปลึกขนาดนั้นเนาะ
ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ
เรามองตรงประเด็นนี้นะคะ
โอเคโอเคสรุปอีกทีทอง spot รอย่อถ้าย่อมาแถวไหนเข้าได้ครับ
ถ้าเหตุการณ์ยังไม่จบเรามองว่า
หนึ่ง
1978 1952 เข้าได้แต่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์มันรุนแรงแล้วมันเปิดแก็บกระโดดถามว่าไล่ตามได้ไหมรุนแรงแค่ไหนคือ
978 ครับ ครับ อืม
ปิดดิวเลย
อืม
ปิดดิวแล้วไม่ซื้อกันเลยนี่คือรุนแรงมาก
อืมอืม
ไล่ตามอ่ะยังพอได้แต่ถามว่าตามไปต้องตามข่าวตลอดคือเฝ้าจอ
อืม ครับ
ตามข่าว แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เขาปิดดีลปิดความเสี่ยงของสองฝั่งนี้ได้แล้วอะ
อือฮึ อืม
มันจบแล้วก็ต้องจบค่ะ
ครับ
เพราะเรากำลังซื้อราคาสูงขายสูงอยู่
อือฮึ
ประมาณนั้น
เป้าบนเท่าไรครับ1 2,000
2,000เราถ้าดีลไม่จบ 2,000เราว่าข้ามไปเลยค่ะ
อะฮะ
2,025 45 65เป็นไปได้หมดเลย
โอเค
อาทิตย์หน้าเป็นไปได้หมดเลย
ทองไทยอีกทีหนึ่ง
ทองไทย
รับเท่าไรได้ครับรับ
โอ้โหหาจุดรับยากมากเลย
แบบเสี่ยงๆนะ อ๋อหาจุดรับยากมากก็คือ
รับแบบ ถ้ารับแบบตอนนี้ทองไทยมันไปอยู่ประมาณสัก 31,600ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ารับแบบเสี่ยงๆจริงอ่ะ อาจจะลงไม่เยอะหรอกค่ะ
อืม
ถ้าราคาจะขึ้นต่อก็จะลงประมาณ200ไม่เกิน300ราคาก็ต้องไล่ขึ้นแล้ว
อือฮึ อือฮึแต่จะขึ้นไม่ได้ถึงไหน
ใช่แต่ถ้าเกิดปัญหาไม่จบเราคิดว่าไฮเดิม20,000
ครับ
32,000มันง่ายมันง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเทคนิคของทองไทย
แต่มัน อืม บินตลอด
คือทองไทยเนี่ยขึ้นตลอด
ครับ
ต่อให้ spot เขาพักฐานทองไทยพักนิดเดียวแล้วไปต่อ
อืมอืมอืม
นะคะ
แต่ก็เสี่ยงเนาะ <chuckles> ผมว่าคนดอยรอบสงครามรัสเซียนี่ก็คงเพิ่งจะออกได้นะ
เสี่ยง
หรือว่ายังไม่ออกซะด้วยซ้ำไปอะผมว่าพอถึงเวลานี้แล้วก็คือก็ยังอาจจะหวัง
ถูกต้องค่ะ อาจจะถือใช่
อาจจะไหนๆก็ถือมาตั้งปีกว่าแล้วอีกสักนิดหนึ่ง <chuckles> ขออีกนิดหนึ่งอะไรทำนองอย่างเงี้ยถูกไหม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากบอกก็คือทุกทุกครั้งทุกๆครั้งของวิกฤตเนี่ยจะมอบราคาดอยที่ดีที่สุดให้กับรายย่อยเสมอ
อืม ครับ ครับ ครับครับโอ้โฮเป็นคำคมดีมาก
นะคะ
<laughs>
จริงๆ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นมาทุกรอบเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นอ่ะ30,000
อืม
30,000เคยมา
อืม
ไปแห่ขายไปแห่ขายแล้วก็ซื้อใหม่เพราะว่าไม่มีของ32,000เคยมาไปแห่ขายซื้อใหม่ไม่มีของแล้วก็30,000ก็ดอย32,000ก็ดอยใช่ไหมคะและรอบนี้ถ้าจะมี
ครับ อืม ก็ดอยอืม
new high ที่เกิน32,000อาจจะไป33,000ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์มันบานปลายใช่ไหม
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วดีลนี้ต้องจบดีลเรื่องแบงก์เนี่ยมันต้องจบอยู่แล้วสุดท้ายแล้วต้องจบ
อืม อืม แต่จบเมื่อไหร่แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
แล้วก็นั่นแหละราคาดอยตรงนั้นแหละค่ะ
อืม
น่ากลัว
อาโอเค
ค่ะ
เกาะติดใกล้ชิดเลยเนาะสัปดาห์หน้าหลายเหตุการณ์ร้อนแรงเลย
ใช่ค่ะต้องตามข่าว ใช่ตามข่าวใกล้ชิดแล้วก็อีกมีอีกเรื่องหนึ่งก็ดูจริงๆก็ดูเบาไปเลยเนาะที่จีน
<chuckles> ประชุม
คุณสีจิ้นผิงเขาไปเยือน
ที่ไปรัสเซีย
รัสเซียก็ดูเบาไปเลย
ครับอาจจะ
กับประเด็นนี้
ไปฉลองใช้เปล่าครับ
<laughs> มีความเป็นไปได้
<laughs>
ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ดีฝั่งเราก็น่าจะดี
โอเค ใช่ครับโอเคเราเกาะตามเกาะนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวยังไงมีค่อยพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างที่คุณวิโรสินีบอกปัญหาเรื่องของสถาบันการเงินทั้งตัวสวิตเซอร์แลนด์เอง แล้วก็ตัวสหรัฐอเมริกาเองก็ยังแลดูว่าจะไม่จบง่ายๆ ขณะที่ในสัปดาห์หน้าเองก็จะมีเรื่องของการประชุมเฟดเอง ไม่มั่นใจว่าเฟดจะเอายังไงกันต่อนะครับ 0.25 จะยังคงปรับขึ้นในอัตรานี้หรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับ เพราะว่าราคาทองคำค่อนข้างจะผูกกับ 3-4 เรื่องนี้แหละครับในสัปดาห์หน้าเป็นประเด็นสำคัญต้องติดตามกันนะครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจทางเว็บไซต์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ GOLDAROUND ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ